มันก็เจอ
ไม่ยุบแล้วครับเปลี่ยนใจแล้วครับไม่ยุบแล้วครับ
มันก็เจอแค่วันเดียวไงมันก็เจอแค่วันเดียว
เอาอะไรเพื่อนมันเจอไม่ได้เขามี
ไม่เอาไม่เอาเรารีบๆเอาโนดอกไปทำเรื่องไป
ถือปักฉลามกันอยู่เลยจะให้
เฮ้ยมึงจะขึ้นแก๊งกันไหมเนี่ยมึงก็ไปขึ้นแก๊งสิ
เอาดีๆหน่อยเพื่อนไม่เอาแบบนี้เพื่อน
ยุบโนดาวครับ
เลยว่ะ
นู่นไงนู่น
ต้องไปบอกใคร
นู่นไง
มันแปลว่าอะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไร
เฮ้ยดีดีดีนะวันนี้เราคนเยอะ
มันแปลว่าอะไรครับไม่คุณเป็นคนคัดคะแนนใช่ไหมมันแปลว่าอะไรครับทำไมถึง diamond เนี่ย
คุณดี
diamond อะไรเนี่ย
คุณ
ดีดีดีเพื่อนมานี่ก่อนเพื่อนมานี่มาคุยกับเพื่อนมานี่ก่อน
ใครเพื่อนคุณเนี่ย
อ้าวแล้วไม่ทำไมผมขึ้นแก๊งมาไม่ถึง7วันเนี่ย
มึงไม่ใช่เพื่อนกูเหรอโอ้โทษโทษโทษ
อ้าว ไม่ทำไมถึงไปอยู่ diamond ครับเนี่ย
ก็
มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าอะไร มันมีอยู่20คนเนี่ย มันมีอยู่20คนเนี่ย
มันแปลว่าพวกคุณเก่ง
แค่นั้นมันคนละ tier แล้วแค่คนมันก็ต่างแล้ว
ไม่แต่เอาแต่แก๊งใหญ่มาซดแก๊งเล็กเนี่ยมันยังไงเนี่ยดีเพื่อนมันยังไงเนี่ยเพื่อนมันไม่ไหวแล้วเนี่ย โทรไม่ปลื้มนะถ้าโทรไม่ปลื้มนี่ดีอยู่ยากนะบอกก่อน
มันแปลว่าพวกคุณเก่งไง
โทรไม่ปลื้มนี่ดีอยู่ยาก
พวกคุณจะไปอยู่บอลไหมผมก็ดูถูกพวกคุณอีก
อ้าวถูก
ไม่เป็นไรอยากให้ดู
ขึ้นไงร้านเพชรก็ยังไม่เคยได้เล่นแม้แต่ครั้งเดียวเลย
จริงจริงจริง
นึกว่าโดนแบน
มันแปลว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ย ให้ผมไปตีกับนมผงก็ได้ลงไปแค่นั้นน่ะ เพราะผมอาวุธน้อยอยู่เลยเนี่ยขวดฉลามตึมๆเนี่ย
ใช่ไหมพี่อรัม
ไม่ก็ให้ดีกลับไปคิดอีกทีนะเพื่อนถ้าโทรไม่ปลื้มมาดีดีจะสั่นคลอนนะตำแหน่ง โทรบอกแล้วนะ
สวย
ร้านเพชรนี่นึกว่าโดนแบน
แบบนี้แสดงว่าดีตัดสินไม่ค่อยดีเลยนะอย่างเงี้ย ยังไม่ค่อยดีเลยนั่นน่ะ
รู้สึกไม่ค่อยอิ่มอกอิ่มใจเลยวันนี้กูสาเจอเรื่องดีๆมาวันนี้จบแล้ว
อุตส่าห์ไปบวกโป๊กเกอร์มาเยอะด้วยวันนี้กำลังจะแต่งตัวไป
เอาบวกเหรอน้องเลข131น้องชายบวกมาเหรอ เลข131
ไม่หมายถึงพี่บวกไงพี่ชาย
พี่บวกอะไรพี่โดนลิกนะรู้สึก
พี่จะโดนอะไรพี่ไม่โดนอ่ะพี่
ไปถามลิกไหม
ไม่คือเอาง่ายๆนะพี่ไอคอนมันบวกผมว่าบวกรับ
ไม่เป็นไรไงพี่เวลาพี่เสียพี่ไม่เคยขอคืนไงแต่ว่าเวลามึงเสียมึงอย่ามาขอพี่คืนได้ไหมล่ะ
ไม่พี่ก็ผมก็เสียเหมือนกันถูกไหมล่ะผมก็โดนพี่ซนเนี่ย
เวลากูเสียมึงอย่ามาขอคืนได้ไหม
ไม่มันไม่ได้เอาพี่น้องอ่ะพี่น้องถูกไหมล่ะ พี่น้องมันก็ต้องมีการแบ่งปันกันมีอะไรแบ่งปันกันซึ่งกันและกันอ่ะ ยังไงเนี่ยดีดีคุยก่อนเลือก airdrop เนี่ยไม่เอาไม่เจอจะ UF ทากาเย็นหนักไป ไม้บวกห้ากันลืม
ไปเปิดดูตารางในเว็บ
เอาอีกแล้ว
ไม่ผมมาถ้าอยู่โกหรือว่าพวก silver อะไรเงี้ยโอเคแต่นี่มัน diamond มันเกินไปมันคือผมไม่ได้
เรามีแค่20คนเองอ่ะ
มันวัดจากคนแล้วก็วัดจากของคือมันจะเป็นที่จะต้องมี UF เอ้ยจะเป็นจะต้องมีคนที่
งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ไป airdrop เราจะไม่ไปเล่น airdrop จนกว่าเราจะลง
ถ้าไม่ไปอ่ะก็พรุ่งนี้ก็จะได้ลดก็ถ้าสมมติว่าไปแล้วไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะได้ลด
สวย
เข้าใจไหมเพราะว่ามันนับคะแนนไงดีแล้วที่ได้อยู่วันแรกอ่ะเพราะว่า ถ้าไม่ได้คะแนนวันแรกอ่ะ พรุ่งนี้คะแนนมันก็จะศูนย์ใช่ปะมันก็จะลงไปอยู่
ผมขออยู่คอนคิวเลอร์ได้ปะคอนคิวเลอร์
ล่าง
อันนี้คืออัปเดตแบบ real time ตลอดเลยเหรอหรือว่า
อัปเดตวันต่อวันครับ
เอาวันต่อวัน
ก็คือวันหนึ่งก็คือนับ3 ทุ่มตี 2เอ้ยตี 1แล้วก็ตี 2:30แล้วก็จะตัดรอบไอ้ลูก10 โมงเนี่ยจะมา3ลูกก็คือฟรีตายใครจะเป็นลูกไหนก็ได้
เก็บอาวุธ
อันนี้ถ้าเราลงไปแล้วเราได้บ่อยๆเราต้องกลับขึ้นมาอีกจุดไหม
เก็บอาวุธ
ถูก
เอาคะแนนไปทำอะไรได้ครับ
เก็บอาวุธ
เอาหมัดไปต่อยดีกว่ากูว่า
เฮ้ยจะแซวไปถึงไหน
เจอแต่แก๊งใหญ่ๆอ่ะแก๊งโตๆเขาอ่ะพี่แต่หัวเมืองทั้งนั้นอ่ะพวกปลายแถวอย่างเราอยู่ยาก
เอาตรงๆเลยว่าตอนเนี้ยลองจาก UF ทากาเย็นก็21 king size นะ อันนี้จากที่ไปเช็คมาคือ
มันไม่มีหรอกครับมันลงมาลองอะไร
เอาอะไรวัดเอาอะไรวัดเนี่ย
ทรัพยากรแบบอย่างน้อย
ทรัพยากรอะ
โอ้
เอาคว้าอาวุธมาดิคว้าอาวุธขึ้นมาดูดิ
ก็ลองหน่อยจะเป็น
คว้าอาวุธขึ้นมาดูดิ
อะไรอ่ะใช่ไหมล่ะพวกคุณเก่ง
มางั้นคุณไปเล่น airdrop มาผมไปเป็น TC ให้หน่อยผมก็จะลองหน่อยมา
เอานะ
พี่แจ็คนี่เราไปเป็น TC สักวันให้เขาไปเล่น airdrop แทนเราไหม
แล้วขอไปเป็นแก๊ง
อย่าดื้ออย่าซนได้ไหม
เก็บอาวุธด้วยครับ
อันนี้คือแบบรวยเนาะเปลี่ยนสีผิวทุกวันนะโอ้โหบ้านไปสัญญกันฉีดผิวมาตลอดเลยนะเราเนี่ยฮะ
แล้วน่ารักปะล่ะ
ไม่ครับมีคนน่ารักกว่าเยอะ
ก้มใช่ไหม
เราก็เป็นได้แค่นี้แหละ
แล้วกูมายืนอะไรตรงกลางวะไปยืนข้างๆกันไป
เป็นได้แค่นี้แหละครับเราไม่เคยเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนไงเป็นเพื่อน
ก็ใช่ไงก็เป็นเพื่อนไงครับ
ไปดูคร่าวๆได้นะในเว็บอะในตรงตาราง airdrop อะแล้วมันจะมี current airdrop อะนั่นแหละไปดูตรงนั้นอะว่าใคร
แล้วสมมติว่าเราชนะขึ้นมานี่คือกูซวยกูอยู่ยาว
เอาอีกแล้วคือได้อยู่ยาวๆอ่ะถ้าชนะขึ้นมาๆไม่ได้ลงไปไหนอ่ะ
อยู่ยาว
เอามันก็วัดจากผลสำเร็จไงก็แฟร์แล้วไม่ใช่หรอ
โอ้ยไม้บวกห้าเขาลืมพวกผมเมียเดียวเนี่ย
ๆเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียก king size ตี100ใบเลย ขึ้นแกงละ30คนพรุ่งนี้เดี๋ยวตีเลย
อะไรนะ
บอกว่าเราไม้บวกห้าเดียวก็ไม่เกี่ยว
อนาคตอะอนาคตอะ airdrop แต่ละ rank อะ
นะคุณ
อนาคต airdrop แต่ละ rank มันก็ใจนี่ไง เฮ้ย ขอพูดก่อน อนาคต airdrop แต่ละ rank อะมันก็จะแบบว่าของเยอะขึ้นไงต่างกันเข้าใจปะ
นี่ก็เป็นเหมือนมิตลอดอ่ะ
นี่อ่ะฮกซุนเนี่ยฮกซุนเนี่ยควรมาอยู่ Diamond เนี่ยฮกซุนเนี่ย
เขาพูดกันลืมเนี่ยฮกซุนเนี่ยเขาไป
ฮกซุนมันลองสองแก๊งนี้ไง
เอาอีกแล้ว
มันไม่มีลองหรอกครับ
ผมไม่ไปลองสองแก๊งนี้ยังไงอ่ะไหน
เหรอเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพอฮกซุนมาชนะลูกนั้นมาพรุ่งนี้มันก็ได้มาเจอ UF ทากาเยนแทนละ
โอ้
ถูกปะ
สวย ลิงบอกกูไม่เล่นทำไมกูไม่เล่นกูไม่เล่น
ไม่โทรจะ
ไม่เล่น airdrop ครับจะเล่นโป๊กเกอร์
สวย
บอกดีนะว่าจะตัดสินใจอีกรอบนึงพวกโทรยังมีหลาบเขียวอยู่เลย
ไม่ก็ให้ลองก่อนจะเป็นไร
ไม่อย่างนี้จะให้เอา
ผมว่า เอ้ยผมว่า21หน้าขึ้นโกมากเลย
โอ้โห
ไอ้ลิงไปดูไอ้ลิงไปดูในเว็บไอ้ลิงไปดูใน
ลิงอยู่อะไรเทียโกเหรอ
ก็โดนยุบอีกไปอยู่โกอ่ะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวแก๊งผมก็โดนยุบอีกไม่ได้ airdrop
โดนใครยุบอ่ะ
ดียังไงเนี่ยเพื่อเอาดี
โอ้ยังไงก็แข็งแกร่งกว่าคาเทียอยู่แล้ว คาเทียนี่หายไปเลย
ไม่ที่เราคัดเลือกมาอย่างเงี้ยเพราะเห็นว่าพวกคุณอ่ะมีเขาเรียกไง
ศักยภาพ
เนี่ยทำไมของผมมันเป็น tier สองอ่ะ
ที่ดีมากเลยอย่างเงี้ย
โอ้ย
มึงอยากสลับกับ21
ไอ้สลับผมได้นะ
เออมึงอยากสลับกับ21ไหม
สวย สลับได้เลยครับลิกบอกสลับได้เลยครับไปไลมอนเลย
เราเล่นครับเราเล่นครับ ไม่คืออะไรครับ
มันแค่นับคะแนนวันแรก มันนับคะแนนวันแรกเดี๋ยวมึงก็พรุ่งนี้มึงก็ได้เปลี่ยนลูกแล้วไอ้ลิกมึงจะอะไรกันนักหนา
ไม่ tier สองไม่ tier สองคืออะไรอธิบายหน่อยครับผม
เออ
tier สองก็คือลูกสองไงลูกอะไรวะแพลตินัมไง
อ๋อ แพทอะไรนะโก
ไม่มึงไปดู
ไอ silver เหรอ
มึงไปดูมึงดูในเว็บอยู่ใช่ป่ะแล้วมึงดู current airdrop อ่ะ
พนักจากการเก็บ airdrop ได้
มึงคลิกที่ current airdrop อ่ะนั่นแหละคือทีมที่มึงต้องเจอวันนี้ก็คือ3ลูกวันนี้ เดี๋ยวจะประชุมอีกทีอธิบายให้ทุกแก๊งฟัง2 ทุ่มแล้วจะปล่อยไปเล่น airdrop แล้วก็ลองดูแบบนี้สักเดือนหนึ่งคือก็คิดว่ามันแฟร์แล้วว่าจากผลสำเร็จเนี่ย
ระบบมากี่โมงครับระบบมาวันไหนครับ
พี่มีตัง
อะไรนะครับ
ระบบใหม่ๆมาตอนไหนครับระบบใหม่ๆ
หลังจากวันนี้ไปผมต้องเล่นลูกสอง
เดี๋ยวมันจะมี
คือมึงต้องเข้าไป
เดี๋ยวมันจะมีของสงกรานต์เนี่ยเข้ามาประมาณ2 วันเนี่ยแหละครับที่เป็นระบบของสงกรานต์ ใช่แล้วก็ต่อจากนั้นอาจจะเป็นของร้านนี่ของตรงข้ามนี้
อ๋อ หลังสงกรานต์ใช่ไหมวันนี้
ใช่ใช่ครับโดยประมาณ แล้วก็
อันนี้มาอันนี้ลอตเตอรี่คือมาพร้อมอันนี้ใช่ไหม
มาพร้อมกันเลยครับมาพร้อมกันเลย
แล้วมีอะไรครับ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับมันจะเป็นเรื่องของการชิงพวกพื้นที่อะไรพวกนี้แหละที่เราเคย test กันของเดือนที่แล้วอะครับ
อ๋อไอที่ใน War Stadium ใช่ไหมวันนั้นอะ
ใช่ใช่ครับใน stadium นั้น
gameplay เดียวกันเหรอครับหรือว่าอะไร
จะเป็น gameplay ประมาณนั้นแต่ว่าทีเนี้ยมันอาจจะเป็นเข้ามาเล่นภายในตัวเมืองมากกว่าที่ออกไปเล่นข้างนอกละเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะมันคือเราเอาไปเล่นใน stadium
อ๋อเอาไป test ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทีเนี้ยมันจะเข้ามาในตัวเมืองแล้วอาจจะอยู่ทาง Grove Street อะไรพวกเนี้ยเลย หรือเราดูพวกบริเวณอีกรอบหนึ่งอะครับ
อ๋อ Grove Street ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือบ้าน CJ ถูกไหมครับ Grove Street
ใช่ใช่ครับ
มันกระจายกระจายแก๊งเล็กๆเขาจะได้แบบแอบไปกระโดด
โอเคครับ
อันนี้มันมีอยู่สาม
ขอบคุณครับ
ไปฮัลโหลพวกโป๊กเกอร์เราตอนไหนดีพวก
ยังครับยัง
โหลอยู่ไหมเนี่ย โป๊กเกอร์เรายังไงเนี่ยโป๊กเกอร์เนี่ยทุ่มนึงแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
พี่จำผมไม่ได้เหรอเนี่ย
ว่าดีดีเพื่อนผมเริ่มทำไม่ค่อยดีแล้วนะ
บัตรเช่ารถหมายถึงว่าบัตร
อะที่ซื้อไว้ในตัวให้เป็น5 5ได้ไหมเพราะว่ามันวิ่งบ่อยเหมือนกันพอรถเยอะ
นี่พี่ผมเรื่องจะคุยด้วย
ใช่ครับผมมีเรื่องจะคุยด้วยอันนี้มีปัญหาอะไรตรงไหนหรือเปล่าครับเดี๋ยวทีมงานดูแลให้ครับ
ใครคือแชมเปญไม่มี
เจ็บ
พี่
ปวดเมื่อยตรงไหนไหมครับเดี๋ยวฉีดยาให้ครับพี่ผมจะฉีดยาให้พี่ผมเป็นหมอ
ผมนวดแผนไทยมานะครับ150 ชั่วโมง
จุดปล่อยเช่ารถมีเพิ่มเนี่ย
แก๊งอะไรนะ อะไรนะ
ผมไปเรียนนวดแผนไทยมา150ชั่วโมง
เดี๋ยวเรื่องเพิ่มจุดปล่อยเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบก่อน
คุณง่วงไหมครับเนี่ยตรงๆอ่ะเอาตรงๆคือคุณง่วงใช่ไหม
ไม่
สดชื่นไหมพี่ผมจะฉีดยาให้อ่ะ
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
อ่ะยี่อยู่ไดมอนด์เลยเหรอ ว้าว
อยากวัดโป๊กเกอร์กับหัวหน้า TC ว่ะสักไม้ละ500,000ไม้ละล้านอ่ะฝากจากพี่ผมบอก
น้อยไปน้อยไป
พี่เขาบอก
20ไหม20M ไหมไม้เดียว
เดี๋ยวผมถามเพื่อนผมนะ57413
ตังค์ไม่พอวางกุญแจ R8 ไว้ได้นะครับเนี่ย
เก็บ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 อาวุธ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 เก็บเก็บอาวุธเก็บ